นูอาหารนะคะ อันนี้คือขาหมูเยอรมันเขามีเห็ดมาให้ด้วย แล้วก็จะมีมันฝรั่งมาให้ด้วยนะคะ แล้วนี่ก็เป็ดอบซอสส้ม อันนี้ก็คืออ่าซี่โครงหมูนะคะอันนั้นคือผัดผักบุ้งนะคะอันนี้คือโป๊ะแตกนะคะนะผัดผักบุ้งจานผักบุ้งส่งมาให้แม่หน่อยสิแม่ตักไม่ถึง นี่ค่ะ คุณผู้ชม ผัดผักบุ้งจานนี้นะคะประมาณร้อยสิบเก้าบาทเขาให้เยอะอยู่นะ ให้เยอะอยู่ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาอ่ะแล้วก็ อยากกินผักผักนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่า ตั้งแต่ผ่าตัดจมูกมาก็ไม่ค่อยได้กินผักเลยกินแต่โจ๊ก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 อยู่นั่นน่ะ นี่ค่ะ อืม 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 อร่อยมาก โนโน อยากแก้วสวยๆนี้มาสี่ใบได้ไหม อ่ะก็แก้วเปล่าอ่ะ จะมาใส่นี่มันใส่แล้วไม่สวย อืม อาหารอร่อยมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทำสวยงามอย่างกับเมืองเมืองในฝันคุณผู้ชม แล้วเนี่ยดูเนี่ย เก้าอี้เขาเตี้ยไปหน่อยคุณแม่ต้องยืนกิน <laughs> เอื้อมไม่ถึงนะคุณผู้ชม แต่ขาหมูเขาเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะ เนี่ย นี่คุณผู้ชมดูแต่เนี่ย ขาหมูเขายิ่งใหญ่จริงๆเลยเดี๋ยวดูซิว่าอร่อยไหมคือแบบดูน่ากินอ่ะ อุ้ยก็ทำอาหารน่ากินมากแล้วคุณผู้ชมดูนี่นะน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอ่ะโอ้โหแล้วมีเห็ดมาด้วยนะเนี่ย เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดคุณผู้ชมเนี่ย อืม จะจูจะจู อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากคุณผู้ชม อืม อืมคือตอนแรกนะไม่ค่อยกล้ามากินนะกลัวว่าแบบ สถานที่สวยๆอาหารจะไม่อร่อยแต่ที่นี่อร่อย ขาหมูก็ให้สิบคะแนนเลย ขาหมูให้สิบคะแนนเลย อืม มาแล้ว ห่อหมกขนมครกค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ดูสิเจ้าค่ะ <laughs> สมกับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเจ้าค่ะ สนุกมาก อืม วิวหลักล้าน วิวหลักล้านอาหารหลักร้อยเองคุณผู้ชม อืม ทำอร่อยทุกอย่าง วิวหลักล้านอาหารหลักร้อยคุณผู้ชม อืมเขาไม่ได้ให้อาหารแบบน้อยๆนะเขาให้แบบอลังการนะคุณผู้ชมเนี่ย อืม อืม อร่อยค่ะสนุกด้วยแล้วก็บรรยากาศดีด้วย อืม อืม ให้หนูอ่ะให้หนู แม่จะชิมอันนี้ให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะคุณผู้ชมข้าวข้าวเขาก็อร่อยข้าวหอมมะลิ นี่นี่กินห่อหมกห่อหมกขนมครกน่ารักมากเลย อืม อืมสนุกด้วยอร่อยด้วย อืม เอาใส่น้ำแข็งให้แม่เต็มแก้วสี่แก้วเลย น้ำแข็งไม่พอก็ไปเอามาอีกคิดเงินไปเลย อร่อยมากคุณผู้ชม อย่างกับเมืองในฝัน คือบรรยากาศดีมากแล้วก็ทำสวยมากเหมือนกับว่าเป็นแบบ เนี่ยตึกอาคารเขาก็สวยมากแล้วก็แบบบรรยากาศสีสันน่ะ แล้วอาหารก็อร่อย อืม เมื่อกี้แม่โทรมาสั่งโต๊ะเขาบอกคุณแม่ขาเจ้าของก็บอกว่า ต้องกินสองพันนะคะบอกโอเคไม่มีปัญหาจ้า <laughs> อาหารอร่อยมากแล้วเขาให้มาใหญ่ๆโตๆนะไม่ได้แบบเล็กๆเล็กๆแบบวิญญาณอ่ะ อืม อืม ถูกใจคุณแม่มากเลยสะใจมากเลย อืม คือเขาทำมาเวอร์วังอลังการอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองกินมันฝรั่งนะแล้วเขามา เขาใส่ซอสมาอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะเนี่ยเนี่ย อืม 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 ซอสมะเขือเทศก็อร่อยมาก อ่ะแปลน้ำแข็งมาอีกมันไม่เต็มลูกรัก ไม่ต้องมีน้ำอยู่แล้วไม่ต้องเทลูกวางไว้ก่อนนี่ไงลูกน้ำอยู่นี่ไง นี่ไง เอาน้ำแข็งน้ำมีแล้วลูกล้างแป้งไม่ถัง ส่งเป็ดมาให้แม่ ไม่ต้องก็ได้แม่หยิบถึง นี่ เป็ดเป็ดทอดซอสส้มนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา ซอสส้มมันอยู่ในถ้วยส่งถ้วยมาแม่เอื้อมไม่ถึง อ่า แล้วนั่นคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะนี่นี่ส้มอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา อืม อร่อย อร่อยมาก ทำบรรยากาศสวยงามเลย เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยสวยมาก อันนั้นอะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้รู้ว่าเป็นมันนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา อันนี้แครอทแต่อันนี้ไม่รู้อะไรอันนั้นไม่รู้อะไรเอานี่หอม อันนั้นอะไรอ่ะลูกรู้ไหม
เป็นอันนี้เหรอคะ
ค่ะ
เป็นหอมญี่ปุ่นค่ะ
หอมญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อืมซอสไปแค่อร่อยมากน้ำซอสอร่อยมากกรอบนอกนุ่มใน เต็มสิบให้เก้าเลยนะขาหมูเยอรมันเต็มสิบให้เก้าเลยนะเนี่ย อืมอร่อยมาก เอาใส่ให้เต็มน้ำแข็ง มาส่งแก้วมาแต่อันนี้มันไม่สวย อืม คุณผู้ชมเจ้าขา อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะเราก็ใส่ ไข่ใส่น้ำแข็งกินเลย อุ้ยนี่ใส่น้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาหกแล้วเนี่ยหกแล้วเนี่ย แก้วอย่างนี้มันหกง่าย หกแล้วเนี่ย เออมา นี่ค่ะคุณผู้ชม ใส่ไปแบบนี้เลยนี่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 โอ้โห หกอีกแล้วหกอีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชมใส่ไปแบบนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์มาลองเดี๋ยวเขาหาว่าดิฉันซกมก <laughs> เอออ่ะอันนี้ตั้งไว้ก่อนลูกรัก เดี๋ยวก็หาหาว่าดิฉันซกมก อร่อยมากสถานที่นะคะมาถ่ายรูปได้เลยเนี่ย My Castle Beach ไซม้านนทบุรีค่ะคุณผู้ชมติดแม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าค่ะ ถ้าตรงนี้นะคะต้องกิน สองพัน นะต่ำกว่า สองพัน ก็ไม่ให้นั่งนะคะเอาส่งมาส่งมา อันนี้นะคะ Slim Drink Fiber ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่เทใส่อย่างนี้เลยจะได้ดูไฮโซหน่อยแก้วนั้นมันเล็กไปโอ้โหสีสันน่ารับประทานที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่เห็นไหมคะคะเห็นไหมเจ้าค่ะ มาเอาน้ำแข็งเติมอีกหน่อยมันจะได้สวยๆ เติมอีกหน่อยหนึ่ง คุณผู้ชมดูสิคะนี่ Slim Drink Fiber Slim Drink Fiber ค่ะ นี่สีสันอร่อยมากจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะคุณผู้ชมอร่อยมากๆเดี๋ยวคุณแม่จะดื่มอันนี้ให้ดูนะเพราะมี เอฟ ซี แม่ว่าแม่แบบนี่มีแต่ชงชงชงไม่เห็นกินเลยกินแล้วจ้าแหกตาดูนะคะมาคอมเมนต์คอมเมนต์ด่ากูนะคะกูบล็อกหมดนะคะนี่ไงเห็นหรือยังกินแล้วนะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะ อืม อร่อยเพราะเรากินก่อนอาหารมันจะช่วยดักจับไขมันเนี่ยแล้วเราก็เติมลงไปอีกนี่ค่ะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะ มันจะมีสารสกัดจากกระบองเพชรลดความอ้วนมันจะมีสารสกัดจากคาโมไมล์ช่วยในการนอนหลับจะมีสารสกัดจากวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก มีสารสกัดจากโกจิเบอรี่ซึ่งมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึงห้าร้อยเท่าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่นี่นี่คุณแม่กินให้ดูแล้วนะคะเพราะว่ามันไปคอมเมนต์ด่าคุณแม่บอกว่า มีแต่ชงชงชงไม่เห็นมึงแดกเลยนี่วันนี้แดกให้ดูแล้วนะคะ อ่ะ นี่ค่ะที่คุณแม่ดื่มอยู่นี่นะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่ากล่องหนึ่งสามร้อยบาทห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยส่งฟรีสี่กล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบกล่อง สองพัน ส่งฟรีจ้า สารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอันนี้กินแก้วที่สองเลยนะดื่มแก้วที่สองแล้วนะจ๊ะ ชื่นใจอร่อย กินแล้วมันช่วยในการนอนหลับเพราะมันมีสารสกัดจากคาโมไมล์มีสารสกัดจากกระบองเพชรจะทำให้เราผอมแต่ว่าคุณแม่ผ่าตัดจมูกยังไม่ถึงเดือนวันนี้เพิ่งจะยี่สิบเจ็ดวันต้องวันที่ยี่สิบถึงจะครบหนึ่งเดือนเพราะแม่ผ่าตัดยี่สิบมีนาคมซิลิโคนมันทะลุ ทีนี้คนที่ผ่าตัดจมูกเขาไม่ให้กินอาหารเสริมเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ไม่เข้าใจก็มามาด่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 าไม่ต้องด่าค่ะนะเพราะว่าคุณแม่กินอาหารเยอะ คุณแม่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าคุณแม่มีตัวช่วยไงคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ เช้าตื่นขึ้นมาก็ดื่มอันนี้เลย Slim Drink ช็อก เฟปปูชิโน่ระหว่างวันคุณผู้ชมก็ดื่มอันนี้เลย Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นี่ค่ะกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยเรามีตัวแทนจำหน่ายหนึ่งแสนคนเราส่งออกไปทั่วโลกนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาขายถูกที่สุดคนอื่นมันใส่ห้าซองคุณแม่ใส่สิบซองคนอื่นผสมแป้งคุณแม่ไม่ได้ผสมแป้งคุณแม่เป็นหัวเชื้อแป้งโลนึงไม่กี่บาทแต่หัวเชื้อโลเป็นแสนนี่ชงแค่ซองเดียวดูสิคะเข้มข้นขนาดนี้ อืม นี่เดี๋ยวคุณแม่จะชิมอันนี้ละ คุณแม่จะชิมอันนี้ละไอ้ไอ้ซี่โครงเนี่ยคงต้องใช้มือแล้วมีมันมาด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย ต้องใช้มือแล้วล่ะค่ะ นี่นี่ต้องใช้มือนะคะต้องใช้มือนะคะ นี่ซี่โครงค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา แล้วเขาก็มีมันบดมาด้วยนะคะคุณผู้ชม อืม อืมอร่อยมาก อืม นี่ค่ะแล้วในบันบดเขาก็จะมีใส่เบคอนทอดมาด้วยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวแม่จะกินมามันบดหรือชีสเอาชีส อันนี้คือชีสค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาไม่ใช่มันบด มันคือชีสค่ะชีสค่ะ อืมเดี๋ยว ชีส เอาเบคอนออกลูก <laughs> อืม เขาให้คิดมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ให้คิดมาอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม อืม สนุกมาก อืม นี่ค่ะแล้วก็เขาก็จะมีมีแบบกระเทียมอ่ะ กระเทียมกับเห็ดนะคะย่างมาค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เนี่ย กระเทียมเนี่ยมันจะ ช่วยป้องกันมะเร็งอันนี้เห็ด เห็ดหอมจีนนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เห็ดหอมจีนนี่ซอสมะเขือเทศ อืมลูกแต่เลอะไปหมดแล้ว อร่อยมาก ข้าวเขาหุงเก่งมากหุงข้าวมาแล้วแบบเป็นข้าวหอมมะลิแบบไม่แฉะ อืมไม่ชอบกินข้าวหอมมะลิแบบนี้ มันไม่แฉะ นี่ค่ะคุณผู้ชมซี่โครงหมู อืม อร่อยมาก ขนมครกก็อร่อยนะคะคุณผู้ชม อืม อืม บรรยากาศดีมากค่ะ วิวหลักล้านเลยอาหารหลักร้อย ถ้าคุณผู้ชมจะนั่งตรงนี้เขาบอกต้องกินอย่างต่ำสองพัน เมื่อกี้โทรศัพท์มาจองไง เขาบอกคุณแม่ เจ้าของร้านเขาบอกว่า ถ้านั่งกินริมน้ำต้องอย่างต่ำสองพันบาทเออไม่เป็นไม่ต้องกลัวหรอกจัดไปเลย <laughs> เขาคงคิดว่าเราไม่มีตังค์กินนะ <laughs> เขาเป็นทั้งที่พักนะคุณผู้ชมเป็นทั้งที่พักเป็นทั้งคาเฟ่ด้วย อืม เอาผักบุ้งส่งมาให้แม่น่ะ กินผักบุ้งแล้วอร่อยมาก ผักบุ้งนี้ที่นี่ร้อยสิบเก้าบาทแต่เขาให้เยอะคุณผู้ชมที่อื่นมันอาจจะแบบ แปดสิบอย่างเงี้ยแต่เขาให้น้อยไง อันนี้ร้อยสิบเก้าก็จริงอ่ะแพงกว่าที่อื่นแต่เขาให้เยอะ เขาให้ผักบุ้งมาเยอะมากเลยเนี่ยเท่ากับที่อื่นสองจานอ่ะ ตอนแรกแม่ก็เปิดดูเนี่ยโอ้ยผักบุ้งอะไรวะร้อยสิบเก้าบาทกินที่ไหนก็แปดสิบ กินอาหารตามสั่งทั่วไปสี่สิบด้วยแต่พอเห็นเขาให้เยอะก็ไม่แพง อืม แล้วที่สำคัญมันอ่อนมันอร่อยก็โอเคเลย อืม อาหารใช้ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้แบบ แบบแบบว่าขี้เหนียวอ่ะให้มาแบบยิ่งใหญ่อลังการ อืม อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมเอาน้ำแก้วที่เหลือมาให้แม่ล้างมือมือมันเหนียว อืม เอาผักบุ้งมาอร่อยมาก กินผักบุ้งอร่อยมาก เขาผัดแล้วมันเผ็ดมันถูกใจแม่ไงแม่ชอบกินเผ็ดเผ็ด อ่ะตะก้อง ผักบุ้งกินให้หมดเอากลับบ้านไม่ได้อย่างอื่นน่ะได้อ่ะหนูไม่กินห่อหมกเลยจ้ะห่อหมกอร่อยนะ อืม เป็ดอร่อยนะลูกลองชิมดูเลย อร่อยมากคุณผู้ชม อยู่ไซม้านนทบุรีค่ะ อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังที่ฉันคือสะพานพระรามแปดนะคะ เขาจะเปิดช่วงกลางวันที่จะนั่งตรงนี้ได้คือห้าโมงเย็นนะคะเพราะว่ากลางวันมันร้อนค่ะ แต่คุณผู้ชมมาก็สามารถมาถ่ายรูปได้ค่ะ อร่อยมากค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ กินท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะวิวบรรยากาศได้เลยค่ะสวยงามมากนี่ค่ะคุณผู้ชม มีความสุขมาก อืม สะใจ อืม บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม เนี่ย เป็ดซอสส้มเนี่ยอร่อยมากคุณผู้ชมมันจะกรอบ กรอบมากเลย นะเอาซอสส้มให้แม่หน่อยไม่หยิบไม่ถึง อืมนี่ค่ะให้คุณผู้ชมดูซอสส้มค่ะ อืม ไออันนั้นอ่ะจะลองกินดูว่ามันเป็นยังไง เขาบอกว่าเป็นของญี่ปุ่นอ่ะ กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมเนี่ย กินได้หรือเปล่าหนูกินได้ไหมเนี่ย
อันนี้กินได้ค่ะ
เอาเอาน้ำแข็งมาเติมเติม อุ้ยกล้วยหล่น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  <laughs> มีอากินเลย อืม อร่อยค่ะ แล้วตรงนี้เก็บไปมันจะได้ไม่ดูน่าเกลียด เพราะแม่ไลฟ์สดอยู่นะเก็บไปให้หมด น้ำร้อนแม่ชงเสร็จแล้ว คุณผู้ชมค่ะอร่อยมากบรรยากาศอยู่หลักล้านอาหารหลักร้อย แล้วก็ เขาทำมาเมื่อกี้เห็นโต๊ะข้างๆอ่ะ ไอ้ทอดมันกุ้งอันเท่าฝ่ามือขนาดเนี้ย <laughs> เพราะว่าปกติทอดมันกุ้งที่อื่นจะลูกขนาดนี้ที่นี่อันเท่าฝ่ามือแบบนี้เลย เขาทำแบบยิ่งใหญ่อลังการอันนี้สงสัยข้างล่างจะเป็นมันบ้างแล้วข้างบนเป็นชีสบ้างคุณผู้ชมที่ว่าคนวัยรุ่นเขานิยมกันน่ะ ที่เราเห็นที่จอร์จแฟร์แล้วคนไปเข้าคิวซื้อกันน่ะเออมันอบชีส มันอบชีสค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาที่ที่จอร์จแฟร์แล้วคนไปเข้าคิวเนี่ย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 มันอบชีส อืม มันอบชีสค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา คือจะบอกว่าที่เนี่ยเขาทำอาหารนะมันดูน่ากิน ดูน่ากินดูน่ากินแล้วก็ดูแลวอร่อย อร่อยด้วยน่ากินด้วยแล้วเขาก็แบบ เยี่ยมเลยอ่ะแบบน่ากินมากเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นขาหมู ไอ้แก้วนั้นไว้เดี๋ยวเผื่อแม่จะขอน้ำแข็งใส่ เอาแก้วนี้ไปเลย เออมันจะได้ไม่น่าเกลียดคุณคุณผู้ชมดูสิขาหมูเยอรมันเขาเนี่ย ทำน่ากินมากแล้วแล้วก็ห่อหมกห่อหมกนี่น่ารักมากเลยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ย ห่อหมกขนมครก มากันเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็มาทานเนี่ยมันได้ทำกิจกรรมร่วมกันมันทำให้มีความสุขแล้วก็บรรยากาศนี่อย่าไปถ่ายเรือตัวคันนั้นเดี๋ยวมันโดนบล็อก TikTok เปลี่ยนคลิปใหม่เลย อืม คุณผู้ชมอันนี้ที่แม่ดื่มอยู่นี้นะคะก็คือ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะ นะคะอันนี้แค่สองซองนะคะ กินแล้วมันจะช่วยก่อนอาหารมันจะช่วยดักจับไขมันหลังอาหารมันจะช่วยเผาผลาญไขมันแล้วมันจะช่วยในการนอนหลับนะคะแล้วมันทำให้ควบคุมความหิวทำให้เราอิ่มนานแปดชั่วโมงนะคะมันก็เลยทำให้เราผอมค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าค่ะกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยสี่กล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบกล่อง สองพัน ส่งฟรีนะคะ มีอย.มีฮาลาลค่ะ นี่ค่ะคุณแม่จะเติมให้ดูนะคะอร่อยมากค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะคืออันนี้เลยนะคะ โอ้โห อร่อยมาก อร่อยกว่าที่แบรนด์ดังๆที่แก้วหนึ่งหลายร้อยอันนี้นะคะแม่ใส่แค่สองซองหกสิบบาท หกสิบบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมแม่กินไปแล้วสองแก้วเห็นไหมคะ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา กินแล้วมันจะช่วยควบคุมความหิวทำให้เรากินข้าวไม่ลงแปดชั่วโมง ตอนเช้านะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเราดื่มอันนี้เลยค่ะ Slim Drink Frappuccino Slim Drink Frappuccino นี่นะคะเอ๊ะแต่ว่าทำไมแม่น้ำนี้ไม่มีพระอาทิตย์วะ <laughs> ไม่มีพระอาทิตย์เลยพระอาทิตย์ไปไหนอะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ตื่นเช้าขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยดื่มนี่เลยค่ะ นี่ค่ะคุณแม่ดื่มให้ดูนะคะ ตอนเช้าดื่มอันนี้ดื่มร้อนก็ได้ดื่มเย็นก็ได้นะคะกินกับปาท่องโก๋ก็ได้กินกับขนมเค้กก็ได้นะคะ Slim Drink Frappuccino นะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้าคนเป็นหัวเชื้อไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลนะคะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ เช้าเช้าดื่มกาแฟจะเป็นร้อนเป็นเย็นแต่คุณแม่ชอบกินเย็นนะคะจะดื่มให้คุณผู้ชมดูเจ้าค่ะ อร่อยมากมันมีกลิ่นหอมส้มยูสุค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ระหว่างวันก็ดื่มอันนี้นะคะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นะนี่นะคะคุณผู้ชมจะขากล่องหนึ่งห้าร้อย เราไม่ขายเราขายสองร้อยห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบสองกล่องสองพันส่งฟรีเราขายที่สุดในประเทศไทยถูกที่สุดในประเทศไทยคนเอ่ยมันใส่ห้าซองแม่ใส่สิบซองไปเลย คนเอ่ยมันผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งเราใส่หัวเชื้อแป้งโลไม่กี่บาทหัวเชื้อโลเป็นแสนคุณผู้ชมเห็นไหมหนึ่งซองนี่ยี่สิบบาทชงได้เข้มข้นยังเหลือนี่อีกนะคะยังเหลือนี่อีกนะคะนี่คือหนึ่งซองเองนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆค่ะระหว่างวันเราก็ดื่มอันนี้เลยนะคะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะแล้วก็ก่อนนอนนะคะก็ดื่มนี่แหละช็อกโกแลตมอคค่าแม่ดื่มหมดแล้วนะคะแล้วสำหรับคนที่ต้องการให้พุงยุบนะคะภายในแปดชั่วโมงก็ดื่มอันนี้เลยค่ะ Slim Drink Fiber ค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมเราไม่ได้ผสมแป้งไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลนะคะหัวเชื้อล้วนๆเลยค่ะแล้วไม่มีเราขายนะคะกล่องหนึ่งเราใส่สิบซองคนอื่นมันใส่ห้าเราใส่สิบเลยค่ะเราใส่สิบซองนะคะชงมาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม รับประทานก่อนนอนนะคะชงกับน้ำเย็นก็ได้น้ำธรรมดาก็ได้แบบคุณแม่ชอบกินเย็นๆนะคะพอรับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงตื่นขึ้นมาอะไรที่คุณกินเข้าไปมันออกมาหมดมันดีท็อกล้างลำไส้ทำให้ผิวพรรณคุณสวยงามทำให้พุงคุณยุบกล่องละห้าร้อยแม่ไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบกล่องสิบสองกล่อง สองพัน เราขายส่งค่ะเราขายส่งตอนนี้เราทำออกมาหนึ่งล้านกล่องขายดีมากๆเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่หนึ่งแสนคนต่างประเทศก็ซื้อเราไปขายสำหรับคนที่อยากจะมีรายได้ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแพ็คของคุณแม่ทำให้หมดเรามาเป็นพันธมิตรกันใน TikTok ในหน้า TikTok นะคะในหน้า TikTok Shop คุณผู้ชมสมัครเลยที่ S-Drink นะคะ คุณแม่ให้คุณผู้ชมเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของคุณแม่ทำให้หมดเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะสีน่ารับประทานมากเห็นไหมคะอันนี้คือตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่หนึ่งซองจะมีตระกูลเบอร์รี่หนึ่งโลค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดี๋ยวจะดื่มอันนี้นะแบบว่าเขาบอกคุณแม่มีแต่ชงชงชงคุณแม่ไม่กินเลยวันนี้กินให้ดูค่ะเพราะว่าวันนี้ผ่าตัดจมูกวันนี้เข้ามายี่สิบเจ็ดวันละน่าจะกินได้บ้างแล้วล่ะ อืม อร่อยมากเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมชื่นใจ อืม นี่ค่ะคุณผู้ชมนะอ่ะใครที่สนใจนะคะโทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาก็ได้นะคะ at leena gang line มี at l e e n a g a n g หรือโอนเงินมาที่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ นะคะ แล้วก็ชื่อธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาค่ะ แพคเกจจิ้งสวยงามในช่วง เทศกาลปีใหม่อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแพคเกจจิ้งของเราสวยงามมากเมื่อกี้นี้น้ำมันกระเด็นนะคะ นี่ค่ะ จะโชว์ให้คุณผู้ชมดูแพคเกจจิ้งของเราสวยงามมาก แล้วเราขายดีมากๆขายดีมากๆค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ คนเอ่ยมันใส่ห้าซองของเราใส่สิบซองคนเอ่ยมันผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งแป้งโลไม่กี่บาทหัวเชื้อโลเป็นแสน เราใส่แค่ซองเดียวเนี่ยเข้มข้นอร่อยเลยของคนอื่นแม่งซองในสามสิบกรัมใส่สามซองยังแดกไม่ได้เลยอย่างกับน้ำก๊อกนี่ค่ะเห็นไหมคะแพคเกจจิ้งก็กินขาดแล้วนะคะขายถูกที่สุดในประเทศไทยเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ขายถูกที่สุดเพราะเราไม่อยากเอาเปรียบประชาชนเราอยากให้ประชาชนได้กินของดีๆถูกๆนะคะ อย่าลืมค่ะ S Drink Slim Drink นะคะโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ไลน์ ลีน่า gang L E E N A G A N G หรือ inbox เข้ามาก็ได้นะคะคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ